หน้าไว้นะครับ
นี่ทีมงานครับผม ทีมงานกล้องโซนี่ครับ วับ
กอง จัดแถว
อันนี้ทีมงานกล้อง Panasonic
มสองเรียบร้อยเรียบร้อย
SD นะฮะ เดี๋ยวไปดูทีมงานกล้อง GoPro กันฮะ
เอามสมานับไม่งามลูก เอาเดี๋ยวถ่ายรูปลูกข้างหน้านะครับไม่มันไม่พอลูกโรงเรียนอื่นเขาใช้วิธีการให้เรียนไปตัดไม้กระถินมานะ ตรงนี้เราเอาแค่ตัวแทนนะครับ
สบายเลย
เรียนหน้ากัน
นี่ไปดู ทีมงานกล้อง GoPro นะครับที่
แต่ละกองอย่าลืมห่างกัน 19และให้ผู้กำกับเข้าไปแทรกนะครับกองละ2คนเป็น
มาใช้งานโชว์กล้อง GoPro หน่อย
ผู้กำกับ1คนรองผู้กำกับ1คน
นี่ให้บันทึกหน้างานนะครับ
นะครับ
ให้บันทึกหน้างานอยู่
และเวลาเดินสวนสนาม
ระหว่างเสาสีแดงอันนี้
ให้ห่างกันแต่ละกอง ประมาณ19นะครับ
นี่ครับไฟเสียงครับ
ถ้ากองข้างหน้ายังไม่เดินไป
อันนี้ไฟเสียงครับพี่ด
ท่านก็ยังไม่ต้องเดิน
มไฟเสียงครับผม
นะครับ วันนั้นซ้อมเราเดินติดกันถ้าข้างหน้าหยุดเราต้องคำนวณดูว่าประมาณ19แล้วเราก็ยืนย่ำเท้ารอ ถ้าขบวนข้างหน้ามันติด
เรียก เอา
เชิญท่านอาจารย์ชวลิตวงศ์จินดาครับ
กระผมนายชวิต วงศ์จินดา ผู้ว่าบัญชากองพันผสมกองเสือโรงเรียนบางปะมาสูงสมานบำรุงมิตร วันนี้ได้นำกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จำนวน 12 กอง กองเนรีสามัญรุ่นใหญ่ จำนวน 9 กอง กองวิสามัญ จำนวน 1 กอง พร้อมที่จะทำพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติแล้วครับ
เราต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับที่ท่านประกอบพิธีเปิดกรวยดอกไม้นะครับ เนตรนารีม.1นะครับเมื่อกี้แจ้งเลยนะครับว่า เฉพาะเนตรนารีที่เป็นนักเรียนนะครับอยู่ในแถวไม่ต้องทำมัธยหัตถ์นะครับให้อยู่ในท่าบังคับแถวตรงนะครับ มีมเดียวนะครับที่มัธยหัตถ์ ลูกเสือ ตรงหน้าระวัง อัธยา อุด เรียก เอา ตามระเบียบครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานที่ท่านรับการเคารพครับ และเรียนเชิญ รองเมธินีทองสุขใสรองผู้การกองลูกเสือโรงเรียน ได้กล่าวรายงานกิจการของลูกเสือโรงเรียนในรอบปีขอเรียนเชิญครับ
เฮ้ย กูเข้าห้อง โดนปะเมื่อกี้โดนปะเมื่อกี้โดนปะไม่โดนนะ
เรียนผู้อำนวยการสุคนตีระวัฒนประภา ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบางปลาม้าสิงห์สมานผดุงวิทย์ ข้าพเจ้า นางสาวเมธินีทองสุขใส รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ โรงเรียนบางปลาม้าสิงห์สมานผดุงวิทย์ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
รีฟอ รีฟอ
ทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี 2565 ในวันนี้ โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ได้จัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเป็นการแสดงความจงรักภักดี แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมา กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีของกองลูกเสือ โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ได้มีความเจริญก้าวหน้าตามลำดับดังนี้ 1. จัดให้มีการเรียนการสอนวิชาลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ และลูกเสือวิสามัญให้เป็นไปตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. จัดโครงการอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษารุ่นที่ 1 ให้กับลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่จำนวน 40 คน 3. มีการนำลูกเสือเนตรนารีที่ผ่านการอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาทำกิจกรรมจิตอาสาในโรงเรียนและชุมชน 4. มีการขอจัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาจำนวน 1 หน่วย 5. จัดการอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดให้กับลูกเสือเนตรนารีชั้นม.2 6. จัดการอบรมลูกเสือเนตรนารีจราจรให้ลูกเสือเนตรนารีจำนวน 40 คน กิจกรรมดังกล่าวข้างต้น นับได้ว่าเป็นการส่งเสริมพี่น้องลูกเสือ ได้รู้จักการเสียสละและการมีความสามัคคีตลอดจนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นการสนองวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติอย่างแท้จริง การจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในครั้งนี้สำเร็จได้ ก็เพราะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือทุกท่าน จึงขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้มอบเกียรติบัตรผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นทำพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และกล่าวให้โอวาทแก่พี่น้องลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี 2565 เป็นลำดับต่อไป
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นระดับชั้นม.1 ม.2 ม.3 เนตรนารีม.1 ม.2 ม.3 และลูกเสือวิสามัญตามลำดับดังต่อไปนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวปทุมน้ำใจดี นะครับก็จะมีครูปทุมนะครับเดินนะครับตามรายชื่อที่แจ้งเมื่อวานนะครับ นางทัศนีการจนประกิจ นายพรชัยทองแก้วเพื่อความรวดเร็วขออนุญาตอ่านชื่อนะครับเพื่อคุณครูจะได้มาเรียงตามลำดับเลยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นางสาววริษฐาภูลสุวรรณ นายปิยวัฒน์วงพวง และนายชานนท์นาคะนิวิทย์นะครับม.2 สำหรับม.3 นะครับขออนุญาตเอ่ยรายชื่อเพื่อท่านได้จะได้มารอด้านข้างเวทีนะครับนายชัยยุทธสุขหารนางสาวอัญชลีเพชรอ่อนนางสาวกัสมาดานชาญชัย ครับต่อไปนะครับจะเป็นการรับระดับชั้นม.3 ครับนายชัยยุทธสุขหารนะครับ นางสาวอัญชลีเพชรอ่อนและนางสาวกัสมาดานชาญชัย เนตรนารีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นางสาวพิชมนผิวอ่อนดี นางสาวพุทธรักษาอุ่นวิจิตร
ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ มือลง
เชิญท่านประธานและรองประธานได้ กำลังอ่านนะครับมาทางนักเรียนนะครับและเรียนเชิญท่านประธานนะครับในพิธีผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนบางประมาสูงสมานผดุงวิทย์ได้กล่าวให้โอวาทกับคณะลูกเสือที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้นะครับ เรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทกับคณะลูกเสือครับผมขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และพี่น้องลูกเสือทุกนาย ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธี ทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านทั้งหลายระลึกอยู่เสมอว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะบ่มเพาะนิสัย เยาวชนของชาติให้เป็นพลเมืองดีตามจารีตประเพณีของบ้านเมืองตามอุดมการณ์ที่ถูกต้อง ของลูกเสือดังต่อไปนี้ 1. ให้เป็นผู้มีวินัยรู้จักการสังเกตจดจำและพึ่งตนเอง 2. ให้เป็นผู้มีความซื่อสัตย์มีระเบียบวินัยและเห็นอกเห็นใจ
เรียก เอา ลูกเสือเตรียมสวนสนาม แบก เอา สวนสนาม เลี้ยวขวา ขวาหัน ทดสอบ ม้าสูงสุมานพดุงวิทย์นะครับ และ กองของโรงเรียนกองลูกเสือโรงเรียนบางปะมาสูงสุมานพดุงวิทย์ คณะแรกที่จะผ่านท่านประธานนะครับ คือคณะที่โรงเรียนได้ส่งเข้าประกวดนะครับ และ ผ่านชนะเลิศระดับจังหวัดนะครับ ไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไปครับ กองต่อไปนะครับ เป็นกองลูกเสือวิสามัญโรงเรียนบางประมาสูงสุมานพดุงวิทย์ ต่อไปนะครับจะเป็นกองลูกเสือ กองที่1ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3สามัญรุ่นใหญ่ ตามด้วยกองที่2ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3และกองที่3นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3และกองต่อไปจะเป็นกองที่4ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3
มานะตั้งไว้ไปเรียกให้โกโก้มานี่
นักเรียนอย่าลืมแลขวาทำลูก แถวในครับลูก ตอนพ้นธงเขียวนะครับ กองลูกเสือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2กองที่1ครับจะเดินผ่านท่านประธาน
อยู่แทนครูตรงนี้เลย
ในขวาทำ
เดี๋ยวครูถือให้ กว้างได้ไหม
กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2กองที่2ตามด้วยกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ม.2 กองที่3
เดี๋ยวโซนนี้เราพอ ก่อนนะ เดี๋ยวให้โกโปรทำงานไป พอได้เลย พอ
ที่เดินเข้าสู่สนามนะครับผ่านหน้าท่านประธานจะเป็นกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่
โกโปรเดินตัดหน้าเขาบ้างนะเดินตัดหน้าแบบนี้
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1กองที่1
เดินตัดหน้าแบบ เดินตัดหน้าเดินตัดหน้าแบบนี้ โอ้ยโทษ เจาะช็อตสวยๆก็ได้ เจาะเข้าไปเลยถ่ายเจาะด้านข้างอะไรสวยๆ
กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1กองที่2
เอาวางไหนคะเนี่ย
เดินตรงลูกและแลขวาทำครับ กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ชั้นม.1 กองที่3ลูกเสือจะเดินตรงครับและแลขวาทำลูก และ กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1กองที่4เดินตรงครับลูกแลขวาทำครับ มือในลำตัว ตัวต่อไปนะครับจะเป็น กองเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3นำโดยธงประจำกองโรงเรียนนะครับ แล้วก็ เนตรนารี กองที่ 1 ระดับชั้นม.3 ติดตามด้วยเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่นะครับม.3 กองที่ 2เนตรนารีนะครับสามัญรุ่นใหญ่ม.3 กองที่ 3ลูกเสือที่เดินผ่านพ้นท่านประธานเรียบร้อยแล้วสามารถเดินได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับเพื่อเข้าประจำจุดนะครับเพราะด้านหลังตอนนี้ นารีก็ยืนรออยู่นะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการผ่านของเนตรนารีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กองที่ 1
เดินมาครัว เดินมาเข้าหน้าแล้วก็เดินมา ครูตรงนี้ ร้อนเหรอ
เนตรนารีนะครับม.2 กองที่ 2และเนตรนารีม.2 กองที่ 3และที่เข้าขบวนมานะครับที่กำลังจะผ่านไปจะเป็นกองนารีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กองที่ 1 และสุดท้ายนะครับเป็น กองเนตรนารีนะครับม.1
เต็ม
กองที่2 นะครับก็จะเป็นกองสุดท้าย
ตอนนี้เลย
ในการสวนสนามสำหรับพิธีทบทวนและสวนสนามประจำปีนี้นะครับ
ครับ กล้อง โกโป โกโป
สำหรับปีนี้นะครับกองลูกเสือของโรงเรียนบางปะมาสูงสมานผดุงวิทย์นะครับที่ทำการส่งเข้าประกวดในระดับจังหวัดก็ทราบข่าวดีนะครับว่าจากการส่งคลิปวิดีโอนะครับปรากฏว่า ชนะเลิศนะครับได้เป็นตัวแทนนะครับไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไป สำหรับในรอบของวันจริงนะครับวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ก็จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะทำพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามนะครับณโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยนะฮะของจังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนเราก็จะส่งเข้าร่วมนะครับในพิธีอันสำคัญนี้ ระวัง แถวหยุด ลูกเสือ เรียบเอา ตรงหน้า ระวัง ปริยา อุด เรียก เอา เรียบพัก พิธีนะครับ ทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามก็เป็นอันเสร็จสิ้นเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกๆคนนะครับ ที่เข้าร่วมพิธีนะครับแล้วต่อไปนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญนะครับ ท่านประธานในพิธีและคณะผู้กำกับได้บันทึกภาพหมู่นักเรียนให้นำไม้งามมาไว้ที่บริเวณที่เดิมนะครับ แล้วก็ให้ผู้กำกับในแต่ละมนะครับ